สปอยล์นิยาย ABO Desire ไฟเสน่หาเกมร้ายใคร่รัก ฮาวาหยงเป็นอินิกมาที่แทบจะเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนาน มีอยู่ หนึ่งพัน ล้านคน ย้อนไปตอนอายุ แปด ขวบ เขาได้เจอกับอัลฟาระดับ S ที่เข้ามาปกป้องตัวเอง ตอนโดนพี่น้องคนอื่นๆรังแก ก็เลยตกหลุมรักหลงรักตั้งแต่ตอนนั้น จากลูกนอกสมรสไหลกำลังฝ่าฟันจนได้มาเป็นบริษัท อ่าประธานบริษัท X Holding ผู้ลึกลับ ตอนแรกก็ลังเลว่าจะไปหาเซิ่งเซาโหยวดีไหม เซิ่งเซาโหยวก็คืออัลฟาอันดับ S คาที่ช่วยเขาวันนั้น แต่พอใคร่ครวญแล้ว ถ้าไม่ทำแบบนั้นก็คือถ้าไม่ไปหาเนี่ยก็จะต้องแห้วแน่ๆ ก็เลยคิดแผนซับซ้อนด้วยการแซงเป็นโอเมก้าผู้อ่อนแอ ฮาวายงจัดฉากให้ตัวเองได้เจอกับเซิงเซาโหยวในสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็สวยอย่างกับนางฟ้าใครจะไม่ชอบ เซิงเซาโหยวก็ไม่มีไม่ไม่ใช่ข้อยกเว้น เพราะก่อนจะเริ่มเดินเกมไปศึกษามาหมดแล้วว่าเขาอะชอบโอเมก้าแบบไหน จริตน้ำตาสั่งได้มาเต็ม ฮาวายงก็ร่วมมือกับเซินหลางที่เป็นเพื่อนสนิททำทีเป็นเลขาที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือกับเจ้านาย แล้วก็ยังมีเรื่องของเงินเพราะน้องสาวป่วยหนักอีก เซิงเซาโหยวเนี่ยตกหลุมพรางยื่นข้อเสนอให้มาอยู่คอนโดตัวเอง ซึ่งฮาวายงก็เลยถือโอกาสยั่วยวนเต็มที่อบคุกกี้ให้นวดให้นัวเนีย แต่ก็ไม่เคยไปไกลกว่าจูบเลย แล้ว อ่าเซิงเซาโหยวก็เป็นอัลฟาเจ้าสำราญอยู่แล้ว เลี้ยงดูโอเมก้าไว้เป็นคู่นอน พอมีอารมณ์ก็ไประบายกับโอเมก้าคนอื่น ซึ่งฮาวายงพอได้กลิ่นคนอื่นติดมาก็โมโห ก็เลยบอกว่าจะย้ายออก ซึ่งตอนเนี้ยเซิงเซาโหยวก็ร้อนรนก็เลยของ้อ ฮาวายงเป็นอินิกมาเวลารัดก็จะรุนแรงมาก ทำลายล้างทุกอย่างถึงขั้นจะต้องล่ามโซ่ตัวเอง คือต้องหายไปเลย ก็เลยคิดแผนปั่นทำให้ เซิงเซาโหยวเข้าใจว่าตัวเองอะเสีย เสียสละตัวเองให้อัลฟาย่ำยี ก็แลกมาซึ่งยารักษาพ่อของเซิงเซาโหยวเอง ซึ่งเซิงเซาโหยวก็คลั่งหนักมากสมเพชตัวเองที่ตัวเองน่ะเป็นอัลฟาเอสแท้แต่ปกป้องคนรักไม่ได้ แถมยังต้องพึ่งพาโอเมก้าอ่อนแออีก หลังไปรับกลับมาเห็นสภาพบาดแผลของฮาวายงก็ยิ่งรู้สึกผิดใหญ่เลย แต่ความสัมพันธ์ก็เหมือนมีกระจกกั้นรักเขาแต่ก็ไม่กล้าจะมีอะไรลึกซึ้ง ฮาวาหยงก็เลยบอกว่ารังเกียจเขาไหมซึ่งตรงนั้นน่ะเซิ่งเซาโหยก็ยิ่งสับสนจุดเปลี่ยนคือตอนที่ฮาวาหยงอ่ะมันทนไม่ได้แล้วก็เลยฉวยโอกาสตอน จัดงานเลี้ยงไฮโซลากเซิ่งเซาโหยเข้าห้องดำแล้วย่ำยีตอนนั้นเซิ่งเซาโหยเหมือนรู้สึกเหมือนฟ้าถล่ม เพราะว่าไม่รู้ว่าโดนใครทำร้ายศักดิ์ศรีของอัลฟาที่ภูมิใจมาตลอดมันพังทำทลายทั้งหมด ความจริงก็มาโป๊ะแตกตอนเกิดแผ่นดินไหวหนักตอนนั้นอ่า ฮาวายงจำต้องแสดงพลังออกมานะคะพลังที่แท้จริงเพื่อปกป้องเขาซึ่ง อ่าเซิงเซาโหยก็เลยได้รู้ว่าฮาวายงเนี่ยอ่าโกหกมาตลอดฮาวายงก็ไม่ได้เฉลยตรงๆว่าตัวเองเป็นอินิกมาแล้วก็เนียนๆใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับอ่าเซิงเซาโหยก็เพราะว่าเซิงเซาโหยรักเขาไปแล้วก็เลยยอม จุดเปลี่ยนมาอีกทีตอนที่ เอ่อเซิงเซาโหยโดนทำร้ายแล้วก็ฮาวายงอ่ะจะต้อง ฮาวายงจะต้องกัดต่อม กัดต่อมทำพันธะถาวรเพื่อถ่ายโอนฟีโรโมนเพื่อป้องกันช่วยชีวิตเซิงเซาโหยหลังจากนั้นมีอะไรกันไม่ได้ป้องกันเพราะว่า เซิงเซาโหยคิดว่าเขาเป็นอัลฟายังไงก็ไม่ท้องแต่ปรากฏว่าดังตั้งตั้งท้องคราวนี้เซิงเซาโหยก็เลยรู้ว่า ฮาวายงอ่ะไม่ใช่อัลฟาแน่ๆหมอก็เตือนว่าร่างกายของอัลฟาไม่ได้สร้างมาเพื่ออุ้มท้องก็แนะนำให้เอาออกฮาวายงก็เลยบอกหมอว่าลูกของอินิกมาไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น เซิงเซาโหยก็ไม่ได้รู้สึกแย่ที่ท้องแค่คิดไม่ถึงว่าจะท้องได้ ซึ่งฮาวายงก็ return มาเป็นเลขาคอยดูแลทุกอย่างคนนอกก็จะคิดว่าฮาวายงอ่ะเป็นเมียแล้วก็เซิงเซาโหยเนี่ยเป็นผัวจนท้องเริ่มโต เซิงเซาโหยก็รู้สึกแย่เพราะว่าโพรงมดลูกมันบางมากหมอก็แนะนำนะคะให้มีเซ็กกัน สัปดาห์ละห้าวันให้ ฮาวายงอ่ะกระตุ้นต่อมให้ก็เลยอุ้มท้องมาอย่างราบรื่นจนกระทั่งวันคลอดเนี่ยเซิงเซาโหยเสียเลือดเกือบตาย ทำให้ ฮาวายงไม่เอาอะไรแล้วก็จะไปด้วยต่อให้ลูกรอดก็จะไม่สนใจก็จะให้เซินเหวินหลางอ่ะมารับเป็นลูกบุญธรรมมอบให้เซินเหวินหลางดูแลเขารักเมียคนเดียวแล้วก็ที่รักลูกเพราะว่าถ้าไม่รักกับเมียเขาก็จะเสียใจ ตอนที่สารภาพความผิด พระเอกก็เล่าหมดเลยว่าตกหลุมรักมาแล้ว สิบห้า ปีก็ไม่เคยมองใครเลยเซิ่งเซ่าโหยวก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยเจอกันมาก่อน ก็เลยยอมยกโทษให้ แต่ต่อไปฮาวาหยงห้ามโกหกเขาอีก หลังจากนั้นฮาวาหยงก็เล่นใหญ่ยิงแอดขอแต่งงานบนตึกใจกลางเมือง แต่ในนามของประธานบริษัท X Holding ซึ่งพ่อของเซิ่งเซ่าโหยวรู้มาว่ารู้มาก็กดดันให้เซิ่งเซ่าโหยวแต่งงานกับเจ้าของบริษัท X Holding พูดให้อ่าฮาวายงอะที่คิดว่าเป็นเด็กเลี้ยงยอมรับสภาพ หารู้ไหมว่าเขาเป็นคนเดียวกัน และก็ฮาวายงเซ็นยกทุกอย่างให้ลูกกับเมียหมดแล้วด้วยซ้ำ เซิงเซ่าโหยวคลอดลูกชายที่ชื่อถั่วน้อยลิตเติ้ลพีนัทที่โตมาวันๆก็แย่งชิงแม่กับพ่อแม่จากพ่อวันหนึ่ง เซิงเซ่าโหยวอ่ะเกิดมีอาการอ้วกอากอีก ฮาวาหยงก็กลัวว่าเขาจะท้องอีกทีนี้เซิงเซ่าโหยวก็เลยถามลูกชายพีนัทน้อยว่าอยากจะมีน้องชายหรือว่าน้องสาว แต่ฮาวาหยงเสียงแข็งว่าจะไม่ยอมให้มีท้องอีกไม่งั้นตัวเองจะไปทำหมัน เซิงเซ่าโหยวก็เลยมีแค่ถั่วน้อยเป็นลูกชายเพียงคนเดียว สรุปนิยายเรื่องนี้ ฮาวาหยงไม่เอาอะไรอีกแล้วนอกจาก เซิงเซ่าโหยวคนเดียวเขารักของเขาคนเดียว มาต่อกันที่คู่รองพล็อตเรื่องเหมือนนิยายไทยประธานจอมเผด็จการเซินหวนหลางมีปมเรื่องแม่เลยเกลียดชังโอเมก้าจริงๆจริงๆแล้วแค่หลอกตัวเองว่าเขาเกลียดต่างหาก ซึ่ง เอ่อ เกาถูก็ดันเป็นโอเมก้าซะด้วยเกาถูก็คือเพื่อนที่เขาอ่ะคบกันมาตั้งนานแต่ปลอมตัวเป็นเบต้า ก็ต้องใช้ชีวิตแบบเบต้ามาตลอดไม่งั้นก็คงถูกพ่อที่เป็นผีพนันเอาไปขายซ่องตั้งนานแล้ว ความสัมพันธ์ของคู่เนี้ยเริ่มตั้งแต่ม.ปลายซึ่งเกาถูเนี่ยแอบรักเซินหวนหลางก็เลยพาตัวเองมาอยู่ในวงจร เงียบๆนะคะแต่จนกระทั่ง เซินหวนหลางก็แทบไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำมารู้ตัวอีกที ก็มีเขาอยู่ในชีวิตมาแล้วสิบปี เกาถูเป็นเดอะแบกก็ต้องรักษา อาหาเงินค่ารักษาพยาบาลของน้องสาวที่ป่วยหนักโดนพ่อเร็วๆถ่ายเงินขนาดว่าเซินหวนหลางจ้างแพงกว่าปกติถึงสามเท่ายังต้องไปทำงานพิเศษเพิ่มเลย ตอนแรกเซินหวนหลางก็สงสัยแต่พอรู้เขาก็ว่าเขาลำบากก็เลยแอบช่วยอยู่เงียบๆเกาถูก็อายมากเวลาที่เจอเซินหวนหลางตอนทำงานพิเศษยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกับเขามันช่างต่างกันราวฟ้ากับเหว จุดเปลี่ยนมาตรงที่จู่ๆก็มีเลขาโอเมก้าแสนสวยโผล่เข้ามาทั้งที่เซินหวนหลางก็พูดเปล่าๆว่าเกลียดนักหนาแต่คนนี้กลับมีข้อยกเว้นก็คือ เพื่อน โอเมก้าแอบแอก็คือตัวฮาวายงนั่นเอง แล้วทั้งสองก็ดูมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ทำให้เกาถูยิ่งด้อยค่าตัวเอง แล้วยังป่วยเป็นโรคฟีโรโมนอีก เพราะว่าเขาใช้ยากบกลิ่นโอเมก้ามันดันดื้อยาแล้วพอลาป่วยบ่อยๆกับอาเซินเหวินหลางก็ไม่โอเค พอกลับมาทำงานที่ไร เกาถูก็จะมีกลิ่นโอเมก้าติดตัวมาด้วยทุกที ก็ยิ่งทำให้เซินเหวินหลางอะหึง แล้วก็คิดว่าเขาอะคงอยู่กินกับโอเมก้าคนนั้น เลยชอบพูดจาทำร้ายจิตใจเกาถูทุกวันเลย จุดพลิกผันตรงที่ทั้งสองอะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบไม่ตั้งใจ เซินเหวินหลางรู้แค่ว่าตัวเองอะไปนอนกับโอเมก้าแต่ไม่รู้ว่าไปนอนกับใคร หลังจากนั้นเกาถูก็ท้อง ซึ่งมันร้ายแรงมาก เพราะตัวเองก็ป่วยอยู่แล้วยังจะตั้งท้องอีก หมอก็ประเมินแล้วว่ามันจะแบกรับไม่ไหวแน่ๆ ก็เลยแนะนำให้เกาถูเอาออก แต่เกาถูก็ยืนการว่าจะขอเก็บลูกเอาไว้ เพราะรักเขามาก ไหนๆก็จะไปแล้วก็ขอให้มีตัวแทนของเซินเหวินหลางไว้ดูต่างหน้า เกาถูแอบรักเซินเหวินหลางมาสิบปีกว่าจะตัดสินใจ ได้ก็ไวเลยยื่นจดหมายลาออก ตอนนั้นน่ะเซินเหวินหลางอ่ะมันช็อกมากไม่คิดว่าคนคนนี้จะกล้าไปจากตัวเอง ยังไงก็ไม่ยอมเซ็น แต่ดันไปได้ยินเกาถูคุยล้อเล่นกับเพื่อนคนอื่นว่าถ้าเซินเหวินหลางยอมยกหุ้นให้ก็จะอยู่ต่อ เขาแกล้งพูดไปอย่างนั้น แต่ดันโง่แยกไม่ออกเซินเหวินหลางอ่ะก็เลยโมโหเซ็นอนุมัติประชดให้ให้เกาถูลาออกได้ หลังจากนั้นเกาถูก็หายสาบสูญไปเลยเซินเหวินหลางก็ติดต่อไม่ได้อีก เบอร์ก็ถูกยกเลิก ห้องเช่าก็ย้ายออก มืดแปดด้านไม่รู้จะไปตามหาที่ไหน กูรูคนสำคัญก็คือเพื่อนสนิทที่ตอนนี้สมหวังไปแล้วกับอัลฟาเอก็คือฮาวายง เพื่อนก็เลยถามจี้ใจเซินเหวินหลางไปว่าที่ว่าอยากจะตามหาเขาอะมันเพราะอะไรรักเขาหรือไงเซินเหวินหลางมันก็ยังปากแข็งอ้างนู่นอ้างนี่ แต่ ฮาวายงอะดูออกตั้งแต่แรกแล้วพยายามจะใบ้หลายรอบแต่เพื่อนโง่ไง เพื่อนก็แบบไม่ฉลาด รูปโอเมก้าที่นอนด้วยเขาส่งให้ดูก็ไม่เปิดจนมันหมดอายุก็เลยไกด์ไปว่าให้ไปติดต่อพ่อของเกาถูดูไหม พ่อของเกาถูเป็นคนสารเลวมากไม่เคยที่จะดูแลลูกไถเงินลูกไปเล่นการพนันแล้วโรงพยาบาลก็ดันมาโทรมาบอกพ่อของเกาถูว่าเกาถูเป็นโอเมก้าเพราะตามหาตัวไม่เจอพอมันรู้มันก็คิดแผนชั่วๆประจวบเหมาะกับ เซินเหวินหลางติดต่อไปก็เลยเดาได้ว่าคนนี้น่าจะเป็นพ่อของลูกในท้อง แต่สุดสุดท้าย เอาลูกไปจำนองกับแก๊งกู้เงินอีกตอนนี้เกาถูตั้งท้องอยู่ก็ไม่คิดว่าพ่อตัวเองจะ เลวได้ขนาดนี้ต่อรองว่าจะหาเงินมาใช้ให้ พ่อก็ลากลูกไปหาเซินเหวินหลางเรียกเอาเงินสิบล้านแลกกับการทำแท้งเด็กคนนี้พอคิดว่ามหาเศรษฐีแบบเซินเหวินหลางคงจะไม่แลคนจนๆแบบเกาถูแน่นอน เซินเหวินหลางเห็นหน้าเกาถูก็ดีใจทำตัวไม่ถูกแต่พอได้ยินว่าเกาถูท้องก็อึ้งเพราะเวเบต้าจะท้องได้ยังไงนะเกาถูก็อายมากเลยแล้วก็ไม่คิดว่าพ่อตัวเองอ่ะจะเป็นคนแบบนี้ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หนีไปเลยคราวนี้ เกาถูก็พลิกแผ่นดินหาก็หาไม่เจอลงทุนยิงแอดประกาศขอโทษผ่าน สื่อต่างๆเพื่อตามหาและให้เงินรางวัลศูนย์ริ้วก็ยังไร้วี่แวว เกาถูกลับมาบ้านเกิดแล้วได้ หมาเหิงเพื่อนบ้านที่เป็น เคยรู้จักกันตั้งแต่เด็กช่วยเหลือไว้จริงๆอ่ะ อืม หมาเหิงก็ชอบเกาถูแต่เกาถูปฏิเสธและยิ่งช่วงท้องก็ต้องต่อสู้หนักเพราะว่าโอเมก้าที่ท้องเนี่ยถ้าไม่มีคู่ของตัวเองอยู่ด้วยมันทรมานที่สุด ฉะนั้น เกาถูก็ต้องอดทนจนถึงวันคลอดก็เกือบจะตายเหมือนกันหัวใจหยุดเต้นไปหลายรอบแต่ในที่สุดก็กลับมาได้คลอดลูกชายที่หน้าตาเหมือนกับเซินเหวินหลางเป๊ะ แล้วก็อยู่รอด อยู่รอดนะคะแต่เซินเหวินหลางก็ตามไม่เจอเพราะว่าย้ายไปอยู่เมืองนอกจากการช่วยเหลือของหญิงอี้แม่ของเซินเหวินหลางนั่นแหละที่ทุกคนก็คิดว่าตายไปนานแล้ว ช่วงที่เซินเหวินหลางตามหาเมียกับลูกแล้วไม่เจอสักทีก็คลุ้มคลั่งหนักมากคนที่มาจัดการก็คือฮาวายงเพราะว่าหญิงอี้พ่อของเซินเหวินหลางไหว้วานออกหน้าไม่ได้ก็เลยให้ ให้เซินไอ้ให้ฮาวายงเนี่ยมาช่วยจับตัวเขาไปขังไว้แล้วก็โดนพ่อของตัวเองอ่ะทำร้ายซ้อมจนซี่โครงหัก แล้วก็ถ้าออกไปตามเมียสภาพเนี้ย คงได้เขากลับมาหรอก แล้ว อ่าหญิงอี้น่ะที่เป็นแม่ของเซินเหวินหลางอ่ะก็ปรากฏตัวทำก็เลยมีการสะสางความในใจกันปมที่เซินเหวินหลางเข้าใจผิด จนเกลียดชังโอเมก้าก็เลยสูญสลายไปตอนนั้น ผ่านไปสามปีเซินเหวินหลางต้องไปทำธุระที่ต่างประเทศ ก็ต้องเอาพีนัทน้อยลูกของเพื่อนที่ตัวเองเนี่ยเป็นพ่อทุนหัวไปด้วย พาไปเที่ยวสวนสนุก แล้วบังเอิญได้เจอกับเกาถู คราวนี้เซินเหวินหลางก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือแล้ว ระหว่างที่นั่งรถไปด้วยกัน เกาถูอุ้มลูกแนบอกไม่ให้เห็นหน้าเพราะใส่หน้ากากมิกกี้เมาส์ไว้ รีบบอกกับเซินเหวินหลางว่าที่ท้องตอนนั้นน่ะทำแท้งไปแล้ว คนนี้เป็นลูกใหม่ ซึ่งเซินเหวินหลางก็หน้าตึง แต่สักพัก เกาถู เออไม่ใช่ เจ้าถั่วน้อยพีนัทน้อยก็ขอหน้ากากจากน้องเล่อเล่อแล้วน้องอ่ะก็ก็ใจดีถอดให้ปรากฏว่าหน้าของเล่อเล่อเนี่ยเหมือนกับเซินเหวินหลางอย่างกับก๊อปปี้มาเซินเหวินหลางก็คิดในใจว่า ไม่ต้องเสียแรงไม่เสียแรงเลยที่รักไอ้ถั่วน้อยตัวนี้ทำดีมากหลานชาย หลังจากนั้นเซินเหวินหลางก็ย้ายมาอยู่ข้างห้อง กับห้องของ เกาถูตามง้อเมียสำเร็จภายในสามเดือน ซึ่งลูกชายรู้รู้ว่าแม่เนี่ยชอบหายไปตอนกลางคืนบ่อยๆ มีคืนหนึ่งตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงแม่กับลุงข้างบ้านน่ะ คุยกันกระหนุ่งกระหนิงบอกว่ารอลูกหลับก่อนแล้วให้มาหา ตอนเกาถูดูว่าลูกหลับหรือยัง น้องมันก็โผล่มาถามว่าถ้าอยากจะไปก็ไปได้เลย ไม่ต้องรอตัวเองหลับหรอก และในที่สุดก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันหอมหน้าพ่อแม่ลูก